Ladies and gentlemen, warmest welcome you to EdTech Light and Sound 2013 under our project Behind Story, provided by Department of Educational Technology, Prince of Songkla University, Pattani Campus.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat kepada mahasiswa dan mahasiswi yang dikasihi sekalian. Selamat datang semua pada malam yang bertuah kali ini, iaitu kita sama-sama berada dalam projek EdTech Light and Sound kali yang ke-26 dalam konsep Behind Story daripada pelajar jurusan Department of Education Technology, Prince of Songkla University, Kampus Patani.
บนผืนแผ่นดินแห่งความหลากหลาย ผ่านรุ่งอรุณสู่กาลแห่งรัตติ ได้หลอมรวมเรื่องราวดีๆ ที่ถูกซ่อนไว้อย่างมากมาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน
EdTech Light and Sound. Light and Sound.
ข่าวเดิมอีกแล้ว ทะเลาะกันอยู่ได้เมืองไทยเดี๋ยวนี้ สิ่งที่ปู่ถืออยู่เนี่ย เป็นสิ่งที่ปกปักรักษาปู่และแผ่นดินของไทยเอาไว้ สิ่งนี้ทำให้ปู่นึกถึงอดีตที่น่าจดจำ
มีนักมวยไทยคนหนึ่งที่ตกเป็นเชลยคราวกรุงศรีอยุธยาแตก ขึ้นชกมวยคราวพระเจ้าอังวะมังระ เชลยไทยผู้นั้นมีนามว่า นายขนมต้ม
ตัวเองรู้ไหมวันนี้มีการแสดงเต้นด้วย
เต้นอะไรตัวเอง
เต้นไงเต้น ตัวเองนั่งลงแล้ว
ตัวเองนั่งก่อนสิ
ตัวเองนั่นแหละ
ตัวเองนั่งก่อนปะ
ตัวเองนั่นแหละ
แหมตัวเองนั่งก่อน
ก็ได้ก็ได้ น่ารักแบบเนี้ยรักตายเลยนะรู้เปล่า เสียดายจังเลยอ่ะมันจบแล้วอ่ะแต่เขาอยากเต้นต่อนะ
อ้าว เต้นอะไรตัวเอง
เพดานที่ไหนนะมันดวงดาวถ้ามันเป็นเพดานแล้วดวงดาวดวงนั้นหายไปไหนอ่ะ
ก็ดวงดาวดวงนั้นมาอยู่นี่ไง
บ้าตัวเองก็ หยุดทะเลาะกัน แค่นี้ประเทศชาติของเรายังวุ่นวายไม่พออีกหรือไง
Mama got the rub board, sister got the tub. They're going around doing the rub, the rub. Ain't it crazy? Ain't it crazy?
แล้วเอ็งอะรักชาติไทยตรงไหนไอ้หลาน ขนาดคนบ้านนี้ยังไม่รักชาติไทยเลย แล้วใครล่ะ จะเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้ และที่สำคัญ สิ่งที่ปู่ถืออยู่เนี่ย เป็นสิ่งที่เปรียบเสมือนแผ่นดินของชาติไทย
สามัคคี คือการเห็นแก่บ้านเมืองและช่วยกันทุกวิถีทาง เพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็ง ด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างตรงไปตรงมา นึกถึงประโยชน์ส่วนรวม เพราะประโยชน์ส่วนรวมนั้นคือความมั่นคงของบ้านเมือง พระราชดำรัส พระราชทานในพิธีประดับยศนายตำรวจชั้นนายพล ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน 12 มกราคม 2519